สุขสันต์วันเกิดวันเดอร์ดาสตอรี่วันนี้พาครอบครัวมาฉลองที่วันรัชดา ที่โรงแรมอวานี่ เป็นบุฟเฟ่ต์นานาชาติพรีเมียมที่บอกเลยว่าราคาเนี่ยคุ้มสุดๆ เพราะว่าดาเนี่ยจองผ่าน Hungry Hub นั่นเองค่ะ ทั้งหมดเนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่ 799 รวมเครื่องดื่มแล้ว มีทั้งโซนลายตักแล้วก็โซนครัวสด คือเชฟเนี่ยทำอาหารให้สดๆเบื้องหน้าเลย แล้วก็เนี่ยซีฟู้ดจุกๆไม่อั้น อันนี้คือโซนที่สามารถสั่งเชฟเสิร์ฟสดแบบจานต่อจานเลยค่ะ อันนี้จะเป็นลายตักอีกหนึ่งโซนนะคะ คือแบบน่าทานมาก อาหารเขาหลากหลายมาก นี่ทั้งอิตาเลียน แล้วก็ซาซิมิแบบแล่สดๆ ซูชิ ของหวาน ทุกเมนูคือแบบอดใจไม่ไหวและทานไม่อั้นจนกว่าจะอิ่ม ขนมไทยก็มาค่ะทุกคน และนี่คือเมนูที่สั่ง à la carte มาแล้ว กุ้งแม่น้ำเผา อาหารอิตาเลียน ยำแซลมอนสด คุณพ่อทานกุ้งเผากับน้ำจิ้มซีฟู้ดของเขาคือเด็ดมาก พิซซ่าก็เลิศ หอยนางรมอบชีส สเต็กเนื้อ ribeye สเต็กหมู และนี่ซาซิมิไฮไลท์ หวานเจี๊ยบ ซีฟู้ดสุดอลังการทานไม่อั้น ทั้งกุ้งหอย กั้ง ไฮไลท์สุดพิเศษค่ะ ดาได้เฉลิมฉลองวันเกิดนะคะ จากทางโรงแรมอีกด้วย เมนูของหวานของเขานะคะ หวานน้อยอร่อยมาก ทั้งไทยและเทศ วิธีการจองผ่าน Hungry Hub นะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่โหลด ลงทะเบียน เลือกจำนวนที่นั่ง กดสำรองที่นั่ง แล้วก็เลือกวันเวลาที่ทุกคนสะดวกได้เลยนะคะ แล้วก็ชำระเงิน เพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นแล้วเรียบร้อย แล้วก็นำ booking นี้นะคะ ไปที่ด้านหน้าร้านได้เลยค่ะ สนใจจองด่วนวันรัชดาอวานี่ MRT พระราม 9 ค่ะ